สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 ค่ะทลีทาเพนค่ะ นิยามความสวยของเบนนะคะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยสุขภาพดีค่ะ ออกกำลังกายสุขภาพดีมาจากข้างในนะคะ เพราะการที่เรามีสุขภาพดีเนี่ยมันก็จะทำให้สุขภาพจิตของเราดีไปด้วยค่ะ จุดเด่นนะคะที่เบนชอบมากในตัวก็คือการที่มีกล้ามเนื้อตรงแขนเนี่ยค่ะ เพราะมันทำให้เราดูแข็งแรงค่ะ ได้ไหมคะ <laughs> เบนเป็นคนเชื่อในความรักไหมเหรอคะ เชื่อค่ะ แต่ก่อนไม่เชื่อ แต่ว่าพอเราโตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องรู้จักกับความรักเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรักในแบบของแฟนหรือว่าพ่อแม่หรือว่าเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราไม่มีความรักเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนกับว่าอยู่ตัวคนเดียวในโลกเนาะ เพราะฉะนั้นเชื่อในความรักค่ะ ปีนี้นะคะ 2022 แล้วนะคะ โลกมันก้าวกระโดดไปขึ้นทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นความรักนะคะ ไม่ว่าจะชายหรือหญิงหรือสาวประเภท2ทุกคนมีความรักได้เหมือนกันค่ะ เพราะตัวเบนเองนะคะ ก็มีความรักตอนนี้คบกันมาได้ 3 ปีแล้วค่ะ คบกันได้ประมาณ 1 ปีนะคะเนี่ยเขาไม่รู้ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สวยมากละมุนเหมือนผู้หญิงมากค่ะ ก็เลยไม่รู้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า Pherone Plus ค่ะ ก็เพราะว่า Pherone Plus เนี่ยนะคะ มันจะทำให้เบนเนี่ยรู้สึกเป็นผู้หญิงมากขึ้น มีออร่าละมุนนีนะคะ แล้วมันจะช่วยทั้งผมผิวและเล็บเนี่ยให้สวยสุขภาพดี Pherone Plus สวยปลอดภัย และที่สำคัญค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยได้เจอความรักที่ดีค่ะ รู้แบบนี้แล้วจะหยุดทานได้หรอคะ Pherone Plus ที่สุดของความละมุน